ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเถอะนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานมากนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยแบบเกิดถึงคนดูจะจัดเลยนะครับคนดูน่าจะแบบลืมผมไปแล้วอ่ะ <laughs> คือแบบไม่ค่อยลงคลิปนานมันก็แบบ YouTube อาจจะแบบไม่ค่อยขึ้น feed เลยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะคนดูหายนะ <laughs> เสียใจอ่ะในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะครับเอ๊ะฮาโลวีนแล้วเกี่ยวยังไงกับตัวละครนะครับในเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาเอาตัวละครเข้ามาแล้วนะครับซึ่งเขาแจกฟรีกันด้วยนะ ก็ไม่แน่นะครับเซิร์ฟไทยก็อาจจะเอาเข้ามาเหมือนกันซึ่งผมคิดว่าหลายคนอาจจะแบบยังไม่เคยเห็นแน่ตัวละครใหม่นี่นะว่าจะเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ skill ของมันเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับหลายคนก็บอกว่าพี่เขาไม่แจกหรอกเซิร์ฟไทยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาแจกรูปแบบไหนดีกว่าแล้วก็เป็นกิจกรรมยังไงในกิจกรรมของเขานะไม่แน่เขาอาจแบบเอากิจกรรมแบบนั้นมาเหมือนกับเซิร์ฟไทยเราก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องรอดูนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็อย่ารีบตัดสินครับแต่ว่าพูดจริงๆคือผมเห็นกิจกรรมตัวฮาโลวีนเข้ามาแล้วเนาะสำหรับเซิร์ฟไทยนี่จะเป็นกิจกรรมปาร์ตี้ฮาโลวีนก็แบบไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่เนาะบอกตรงๆเลยคือแบบมันเป็นชุดเก่าอะไรที่แบบเราได้มาหมดแล้วอะใช่ไหมทุกชุดคือแจกฟรีหมดแล้วอะที่ชุดนายพลตัวนี้ก็ตอนนั้นคือ ดูรู้สึกว่าจะเป็นการดูโปรลีกนะครับแล้วก็เขาแจกฟรีนะครับดูครบตามกำหนดแล้วก็ชุดพวกนี้ก็แบบโอ้หลายปีแล้วนะครับปี2ปีที่แล้วก็มีการแจกโอ้แจกแบบชุดเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีเซอร์ไพรส์เลยนะครับแต่ว่าเซิร์ฟนอกตัวนี้เนี่ยเขามีของมาใหม่นะครับซึ่งน่าสนใจกว่านะครับซึ่งมีตัวละครใหม่ในนั้นด้วยนะครับจะเป็นกิจกรรมแจกยังไงก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นดีกว่าว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับก่อนอื่นเลยก็มาดูของใหม่กันดีกว่านะครับก็น่าจะเห็นกันแวบๆแล้วนะครับว่าเอ๊ะคาตานะใหม่เลยเนี่ยโหสวยจังเลยนะครับผมจะหาได้จากกิจกรรมอะไรนะครับพี่ นี่เลยนะครับก็จะเป็นคาตานะใหม่นะครับ Dangerous Cross นั่นเองนะครับโอ้โหเขาเท่มากนะกิจกรรมแฟกโฟนั่นเองเนี่ยโฟเฟสนะครับไม่ใช่แฟกโฟเดี๋ยวโฟเฟสนะครับเป็นคาตานะอะไรเนี่ยน่าจะเป็นคาตานะเกี่ยวกับไฟอะไรสักอย่างนี่แหละคุณผู้ชมครับเป็นคาตานะต้องคำสาปจะมาในวันที่30ตุลานะนี่ก็น่าจะเป็นกิจกรรมแบบเปิดผนึกเปิดการ์ดอะไรประมาณนี้แหละไงการ์ดฟาด item อะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีตัวหน้ากากใหม่นะครับจะเป็นหน้ากากสีเขียวยักษ์เขียวตัวนี้นะครับอันนี้คือเติมเพชรรับฟรีนะครับน่าจะเติมแค่99หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะครับอันนี้ก็เท่มากนะครับอันนี้คือเหมือนได้ฟรีนั่นแหละเติมเพชรนะครับก็ยังมีชุดผู้หญิงนะครับที่แบบถูกใจสาวๆแน่นอนเลยนะครับกิจกรรมแฟชั่นใหม่นารีต้องมนตรานะครับคุณผู้ชมครับ Blue Beauty นั่นเองนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบนี้ไหมมีเอฟเฟกต์แบบโอ้โหน้ำแข็งด้วยนะครับสวยมากนะครับเวอร์ สวยเวอร์ต้องจัดแล้วแหละวันนี้คือจะมาวันที่ 29 นะครับ29 แล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะเป็นผู้ชายเหมือนกันนะครับจะเป็นชุดยักษ์นั่นเองนะครับนี่เดชรัตคอสนะครับครับอุ้ยเท่มากนะครับเป็นชุดแบบ คู่กันเลยนะทั้งผู้หญิงและผู้ชายเป็นเหมือนยักษ์นะครับโอ้เป็นเมืองยักษ์นะครับก็น่าจะออกแบบโดยคนไทยหรือเปล่านะครับมีแบบไหมใจแอนนะครับแล้วก็จะมีลายเหมือนยักษ์ไทยเลยนะครับอู้น่าจะแบบคนไทยออกแบบแน่เลยนะสวยมากนะผมว่าก็น่าจะแบบมีติดคอลเลกชันไว้แล้วแหละ อันนี้คือจะมาวันที่ 31 ตุลานะครับก็คาดว่าจะมาพร้อมกับตัว paint รอยสักสีแดงตัวนี้นะครับก็น่าจะมาพร้อมกันอยู่ในกิจกรรมเดียวกันแน่นอนเลยนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่อัปเดตมาใหม่ที่ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับนั่นก็คือจะเป็นนี่เลยนะครับโหมดใหม่นะครับ custom นะครับก็จะเป็นโหมดเพชรมาเนียนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมมีเพื่อนๆเขาสร้างกันได้แล้วนะครับนี่ผมก็สามารถสร้างได้แล้วนะครับตอนนี้มี 15ใบก็เดี๋ยวอาจจะแบบมาสร้างเล่นสนุกๆนะครับสามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับก็จะเป็นโหมดแบบน่ารักน่ารักนะครับเป็นเหมือนแบบสัตว์หรรษาเนี่ยวิ่งผ่านตัวป่วนนะคุณผู้ชมครับวิ่งผ่านสิ่งของวิ่งผ่านอุปสรรคอะไรโอ้โหน่ารักมากผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยอีกนะผมได้ทำตอนเซิร์ฟ advance ก็ถ้าใครได้ดูก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับก็วิธีการเล่นง่ายๆ ก็คือแบบเล่นหลบสิ่งของอะไรประมาณนี้ก็สนุกมากก็น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่ 30 นะครับอันนี้เดี๋ยวถ้าแบบผมก็อาจจะสร้างเข้ามาเล่นเนื้อดึกๆนะคุณผู้ชมครับก็รอจอยกันแล้วกันนะครับ <laughs> ก็น่าจะสนุกดีนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะสร้างให้คุณผู้ชมเข้ามาจอยกันได้นะครับเอานะคุณผู้ชมครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในเซิร์ฟนอกกันดีกว่าแต่ว่ากิจกรรมฮาโลวีนหรือว่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะใช่แหละเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับจะเป็นยังไง จะมีตัวละครหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ skill เป็นยังไงได้รับฟรีรูปแบบไหนเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปกันโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตัวหน้ากิจกรรมกะโหลกใหม่แล้วนะครับนี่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 ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับอุ้ยน่าสนใจมากเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร นี่เห็นไหมคุณผู้ชมครับจะเป็นกิจกรรมของเขาเลยไหมเฮ้ยเป็นกิจกรรม ระเบิด อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกไม่รู้กิจกรรมอะไรนะครับวันที่25ถึงวันที่7เหมือนกันนะครับโอ้ยน่าจะเป็นกิจกรรมฮาโลวีนนั่นแหละกิจกรรมเดียวกันเลยเนี่ยวิ่งกดเข้าได้ด้วยนะครับนี่เห็นปะ คือเป็นกิจกรรมฮาโลวีนของเซิร์ฟนี้นะครับอุ้ยแล้วมันก็มีดนตรีใหม่ด้วยคาตานะใหม่ด้วยโอเทจัดอ่ะเฮ้ย ของดีนะเนี่ยคุณผู้ชมครับก็จะเป็นกิจกรรมน่าสนใจมากอะเซิร์ฟนี้โหอยากให้เซิร์ฟไทยเนี่ยอยากให้เข้าเซิร์ฟไทยจริงๆเลยเนี่ยโหนี่เห็นไหมตัวละครใหม่นะครับ login ในวันที่ 11 นะครับเอ้ย วันที่2เดี๋ยววันที่ 2 เดือน 11นะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นเดือนหน้านะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นวันที่2นะครับก็จะแจกฟรีนะครับ login รับฟรีไปเลยเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่ามันชื่ออะไรนะครับปะ นี่ชื่อว่าฮาเซนนะครับฮาเซนเป็นวิศวกรเทคโนโลยีเกี่ยวกับความทรงจำนะครับในมหาวิทยาลัยโพลีเทคนะครับอุ้ย โอ้อย่างเท่นะครับเอฟเฟกต์โอ้โห คือแบบเป็นเหมือนนะเขาเรียกอะไรอะแบบไฮโลแกรมเหรอไฮโลแกรมหน้าตัวเองอ่ะโอ้โหอย่างล้ำเลยนะโอ้โห สุดจัดอะคือแบบเป็นเหมือนแบบโอ้โห เทคโนโลยีอะไรประมาณนี้นะครับโดยเอฟเฟกของเขาหรือว่า skill ของเขาเนี่ยจะสร้างหมอกแห่งความทรงจำนะครับเมื่อเราสังหารศัตรูสำเร็จจะแสดงตำแหน่งของศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงนะครับนั่นก็คือ skill ง่ายๆคือถ้าเรายิงฝั่งตรงข้ามหรือว่าศัตรูของเราเนี่ยตายนะครับคุณผู้ชมย้ำว่าตายนะครับไม่ใช่ down นะครับถ้า down มันยังไม่แสดงนะครับแต่ว่าถ้าเรายิงศัตรูตายปุ๊บเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆศัตรูเนี่ยที่แอบอยู่หรือว่าทำอะไรอยู่ก็ตามเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยที่ใช้ตัวละครนี้เนี่ยเห็นเลยนะครับจะเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลยนะครับจะทำให้เรามองเห็นเขาเลยเนี่ยโอ้ยก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแฮกเกอร์เลยนะครับก็แบบเอ้ยมึงตายเนี่ยซวยเลยนะอย่าตายนะเพื่อน <laughs> อะไรประมาณนี้แหละคือตายหนึ่งคนคือแบบซวยทั้งพวกอ่ะ <laughs> จริงๆคือยังเขาจะแบบแอบกันอยู่แล้วก็คนนึงโผล่อะไรประมาณนี้ก็เห็นกันหมดอ่ะใครที่อยู่ละแวกนั้นก็จะมีแบบ5เม็ดนะรู้สึก skill ของเขาคือจะเป็น5เม็ด10เม็ดแล้วก็15เม็ดนะครับตามระดับ skill ของมันนะครับก็ตัวหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยโอ้ก็แบบดูแบบอะไรอ่ะไม่ใช่เด็กๆแล้วนะดูแบบหน้าตาเหมือนอายุเยอะแล้วนะตัวนี้ <laughs> หนุ่มๆนะครับอ่ะก็ได้รับฟรีเนอะสำหรับวันที่2เดือนพฤศจิกายนนะครับมา login กันได้นะครับไม่เซิร์ฟไทยนะนี่คือพูดทำไมไม่รู้ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะก็เป็นเซิร์ฟนอกนะครับคุณผู้ชมครับก็ลองมาเล่นกันได้นะเผื่อแบบใครอยากลองเล่นนะนี่ก็จะมีตัวอีเวนต์ใหม่นะครับอะไรเนี่ยโอ้ยมีเคียวปีศาจด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นเคียวปีศาจละกันนะครับแล้วก็จะเป็นบอร์ดตัวอะไรเนี่ยโก ริมนั่นเองนะโกริมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตัวระบายสีเพื่อรับเป็นชุดใหม่นะครับอุ้ยตัวนี้น่าจะรับฟรีเหมือนกันนะผมว่าเซิร์ฟไทยก็แจกฟรีนะเพราะว่ามันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรนะมันเป็นแบบเหมือนชุดคล้ายๆชุดฟรีนั่นแหละคือแบบเขาตั้งใจจะทำมาเพื่อแจกฟรีอยู่แล้วนะครับดูหน้าตาแล้วน่าจะใช่อ่ะก็จะถามว่าพี่แล้วก็ทำยังไงบ้างถ้าผมจะมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมแบบเอาพวกโทเค็นนี่แหละเอาไปแลกนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปแลกยังไงนะพวกชุดพวกนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามนะครับนี่เห็นไหมก็เป็นเคียวตัวนี้คือจะเป็นเคียวปีศาจนะครับโกริมอาร์คนั่นเองนะครับอาร์คใช่ไหมก็จะเป็นตัวเคียว หัวกะโหลกนะครับครับเหมือนแบบเคียวแห่งวิญญาณนะครับเคียวเกี่ยววิญญาณนะเคียวเกี่ยวใจเปล่า <laughs> ไม่ใช่ละ <laughs> ก็จะเป็นตัวเติมเพชรรับฟรีนะครับรีคาก้านะครับหรือว่าจะเป็นกิจกรรม top up เติมเพชรรับฟรีนะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นตัวปฏิทินของกิจกรรมนั่นเองนะครับนี่อ๋อเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอุ้ยมีหน้ากากยักษ์ด้วยนะครับหน้ากากแบบฮาโลวีนนะไม่ใช่ยักษ์เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวโทเค็นกะโหลกตัวนี้ที่สามารถเก็บได้ฟรีนะครับตั้งแต่วันที่อะไรเนี่ยโอ้ย26 เป็นต้นไปเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็แจกตัวละครฟรีในวันที่2นะครับไม่แน่นะเซิร์ฟไทยก็อาจจะแจกหรือว่าจะเป็นตัวแจกทุกเซิร์ฟเวอร์เลยก็ได้นะครับสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้นะคุณผู้ชมครับก็ผมคิดว่าน่าจะแจกด้วยนะเซิร์ฟไทยนะผมค่อนข้างมั่นใจประมาณ50 50อ่ะ20 50 50อ่ะคุณผู้ชมครับ ไม่แจกก็คือก็ไม่แจกนั่นแหละแต่ถ้าแจกก็คือแจกผมก็ไม่กล้าฟันธงอะไรไปเยอะนะครับเดี๋ยวจะโดนด่าเอาอีกนะครับคุณผู้ชมครับหน้ากากแห่งความตายนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวหน้ากากผีนั่นเองนะครับวันปล่อยผีฮาโลวีนนะครับอ่ะก็นี่ก็คือจะเป็นกิจกรรมคร่าวๆของเซิร์ฟเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเป็นเซิร์ฟรัสเซียนะเอ้ยเซิร์ฟ United States นะครับสามารถเข้ามาลองเล่นลองดูกิจกรรมกันได้นะเผื่อเขาเซิร์ฟไทยจะได้แบบ รู้ข่าวสารก่อนใครนะว่าเอ๊ะมันได้มันยังไงเอ้ยตัวละครนี้มันมี skill ยังไงก็บอกไว้เลยนะบอกเพื่อนเลยว่าดูจากช่องโอเวอร์โซน <laughs> ก็โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วละกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าแบบรักผมก็ฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับเอาเป็นว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า
Stronger.